EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผม pthansatith ครับ หลังจากที่นำข่าวต่างประเทศมาพูดหลายคลิปเลยนะครับ หลายตอนเลย วันนี้ผมมาพูดในข่าวประเทศไทยกันบ้าง น่าจะเป็นเทปแรกเลยมั้งครับ เป็นข่าวที่เกี่ยวกับท่าทีของประเทศไทยก่อนประชุม COP26 ที่ เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ การประชุมวันนี้ก็จะเกี่ยวกับ การจัดการภาวะโลกร้อนของโลกเรานะครับ รายละเอียดก็อาจจะเคยพูดไปแล้วใน EP ก่อนๆนะครับ สามารถไปย้อนฟังกันได้ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้าง เปราะบางแล้วก็วิกฤตพอสมควรเลยนะครับ จนถึงขั้นที่ว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นจุดสรุปว่าเราจะเดินหน้ายังไงกันต่อเพื่อให้มันสามารถควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้สูงเกินกว่า 1.5 องศา หรือว่าอย่างแย่คือไม่เกิน 2 องศาเซลเซียส เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับสภาพแวดล้อม แล้วก็ระบบนิเวศต่างๆ ระบบสิ่งแวดล้อมมากเกินไปจนทำให้เกิดการล่มสลายของวัฏจักรสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยอธิบายไปแล้วใน EP ก่อนๆ เรื่องโลกร้อนแล้วยังไง EP ที่ 1 EP ที่ 2 แล้วก็เป็นเรื่อง biodiversity หรือความหลากหลายชีวภาพ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำบทความเป็นข่าวมาจากไทย PBS สื่อไทยเองนะครับ หัวข้อที่ว่าท่าทีไทยก่อนประชุม COP26 หลังโลกร้อนขึ้น 1.1 องศาเซลเซียสนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเรา แล้วก็นายวราวุฒิศิลปะอาชา รมว.ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปเข้าร่วมประชุมกับผู้นำประเทศอีก 197 ประเทศ เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อปัญหาโลกร้อนของประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่าไทยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 17.49% หรือ 64.2 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าจากภาคพลังงานและขนส่ง ถือว่าบรรลุเจตจำนงที่ได้แสดงไว้ต่อกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติที่จะลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ 7% อาจเพิ่มขึ้นถึง 20% ซึ่งตรงนี้นะครับในอดีต ประเทศไทยเคยตั้งเป้าหมายไว้ตามข้อตกลงปารีสหรือว่า NDCs ที่ย่อมาจาก Nationally Determined Contributions หรือว่าเป็นเหมือนเป้าที่เราจะตั้งไว้ว่าจะลดก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่นะครับในปี 2000 น่าจะ 2030 มั้งครับ ก็คืออีก 9 ปีข้างหน้า ซึ่งหลายๆประเทศเขาก็ตั้งเป้า Net Zero กันไว้ 2050 บ้าง บางประเทศก็ 2030 เลยก็มีนะครับ ไทยเองเราก็ไม่น้อยหน้าครับ ตั้งไว้เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา เขาไม่ได้บังคับอะไรนะครับ ก็ตั้งลดไว้พอเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนต่ำตั้งแล้วนะ ผมทำตามนี้อย่างนี้นะฮะ ซึ่งในอดีตนะครับ ภาครัฐค่อนข้างจะโฟกัสไปในส่วนของ กระทรวงพลังงานแล้วก็การขนส่ง หมายถึงอะไรกระทรวงพลังงานก็คือเรื่องพวกการเผาไหม้เชื้อเพลิงเนาะแล้วการขนส่งก็คือการคมนาคมซึ่งมองโดยตรงแล้วก็เหมือนเป็นพอชั่นใหญ่เป็นสัดส่วนที่เยอะของประเทศเราสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นจากภาคส่วนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีภาคส่วนของการเกษตรแล้วก็การปศุสัตว์ที่ปล่อยเยอะไม่แพ้กันแต่เราไม่ได้ควบคุมก่อนนะครับอันนี้ผมเสริมให้ไม่ได้มีในหัวข้อข่าว ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะภาคส่วนการเกษตรเนี่ยมันค่อนข้างกระทบกับ ชุมชนรากหญ้าหรือว่าเป็นกระดูกสันหลังเป็นธุรกิจ หลักๆของประเทศเราเลยก็คือการเกษตรเนาะจะมาควบคุมอะไรเงี้ยมันกระทบเยอะแล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะมาทำกับภาคส่วนพลังงานก่อนหรือการคมนาคมก่อนซึ่งก็ฟังดู make sense นะครับ วงเล็บความเห็นส่วนตัว อันนี้ก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับเขาแบ่งการดำเนินการด้านการลดก๊าซเรือนกระจกของไทยแบ่งเป็น2ระยะ ระยะแรกก็คือก่อนปี 2563 ซึ่งเป็นการดำเนินการลดก๊าซเรือนกระจกแบบสมัครใจ ตามแผนการดำเนินงานลดก๊าซเรือนกระจกที่เหมาะสมของประเทศหรือว่า NAMA National Appropriate Mitigation Actions นะฮะ โดยกำหนดเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกในสาขาพลังงานและขนส่งนะแค่2อันนะครับ2อย่าง 7-20% จากกรณีปกติ ในระยะที่2ก็คือหลังจากปี 2563 ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นการดำเนินการภายใต้การมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนด Nationally Determined Contribution ที่ผมได้กล่าวไปอ่ะ เป็นมันมาจากข้อตกลงปารีสนะครับกำหนดเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกในสาขาพลังงานและขนส่งกระบวนการทางอุตสาหกรรมและการใช้ผลิตภัณฑ์รวมถึงการจัดการของเสีย 20-25% จากกรณีปกติ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงภาคการเกษตรเหมือนเดิมนะครับ โดยจะทำการให้แล้วเสร็จภายในปี 2573 ก็มีการเก็บข้อมูลปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยรายสาขาณปี 2559 ไม่รวมภาคป่าไม้และการใช้ประโยชน์ที่ดิน อันดับ 1 71.65% เป็นของภาคพลังงานนะครับ คิดว่าน่าจะรวมภาคขนส่งไปด้วย อันดับ 2 มาจากภาคการเกษตร อันดับ 3 เป็นกระบวนการทางอุตสาหกรรมและการใช้ผลิตภัณฑ์ และอันดับสุดท้ายเป็นเรื่องของของเสีย ก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ภาคพลังงานแล้วก็ขนส่งเนี่ยก็เป็นพอชั่นใหญ่จริงๆ แต่รองลงมาเนี่ยมันคือการเกษตรนะครับ ประมาณ 15% ก็ ต้องดูนะครับว่าลดอะไรกันได้บ้าง ภาคพลังงานน่าจะลดยากนะครับ แต่การเกษตรน่าจะมีแกลบพอสมควรที่สามารถเอาเทคโนโลยีมาช่วยได้ ผมก็อยากจะผลักดันตรงนี้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยไปเลยแบบนี้ ความเห็นส่วนตัวอีกแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาเจาะลึกในเนื้อหาข่าวกันต่อนะครับว่าแนวทางของไทยจะทำอะไรบ้าง เขาบอกว่า 1. ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกร้อยละ 20 ถึง 25 จากกรณีปกติภายในปี 2073 กรณีปกติของประเทศไทยก็คือในอดีต ก็เป็นไปตามแนวทางการดำเนินการเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกระยะที่ 2 ที่ได้กล่าวไป ข้อ 2 ก็คือพัฒนาระบบสารสนเทศการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย โดยยกระดับวิธีการคำนวณบัญชีก๊าซเรือนกระจก ผมว่าตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเก็บข้อมูลผิด เก็บข้อมูลไม่ครบเนี่ย จะมาคำนวณหรือจะมาเคลมว่าลดได้เท่าไหร่อาจจะลำบากนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ายังมีข้อมูลที่ตกหล่นอยู่อีกมากนะครับ ก็ตรงนี้ก็คาดหวังว่าจะมีระบบการจัดการข้อมูลที่ดี แล้วก็ถูกต้องใช้งานง่ายเข้าถึงทุกๆกิจการทุกบริษัท ทุกภาคส่วน ให้เขาเข้าใจแล้วก็ช่วยกันเก็บข้อมูลได้ วิเคราะห์ได้ มอนิเตอร์ได้ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ ข้อ 3 จัดทำยุทธศาสตร์ระยะยาวในการพัฒนาแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำของไทย ซึ่งคณะรัฐมนตรีเห็นชอบยุทธศาสตร์ระยะยาวเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา และจะจัดส่งต่อกรอบอนุสัญญาในห้วงการประชุม COP26 ณ เมืองกลาสโกว์เพื่อแสดงวิสัยทัศน์และสื่อสารถึงความมุ่งมั่นของประเทศร่วมกับประชาคมโลกในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ข้อ 4 จัดทำแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ พ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2580 บูรณาการประเด็นด้านการปรับตัวเข้าสู่แผนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดการขับเคลื่อนด้านการปรับตัวของประเทศอย่างบูรณาการและเป็นรูปธรรม อันนี้ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันต้องมีการปรับตัวแน่ๆอยู่แล้วครับ แต่จะออกเป็นรูปแบบไหนอันนี้ก็ต้องรอดู เพราะว่าพอพูดเรื่องการปรับตัวแล้วเนี่ย พอมันไม่น่าจะออกมาเป็นแผนได้นะ การปรับตัวก็คือมันน่าจะวางแผนระยะยาวแบบนั้นไม่ได้ครับ มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกเป็นรูปแบบไหน <laughs> ข้อที่ 5 จัดทำพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศฉบับแรกของประเทศไทย อันนี้คือรอนานมากนะครับ กว่าจะออก คือผมได้ยินข่าวนี้มานานมากแล้วยังไม่ออกเลยนะครับ จนถึงบัดนี้ ออกมาได้ก็ดีครับ ออกมาเถอะ เพราะว่ามันจะได้มีอำนาจนะครับ เวลาทำอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีพรบรองรับนี่ลำบากมาก ให้มีพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศออกมาแล้วเนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องก๊าซเรือนกระจกน่าจะออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีอำนาจมากขึ้นดีมากเลยนะครับ ออกมาเถอะนะฮะ <laughs> ข้อที่ 6 ยุทธศาสตร์ระยะยาวมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดในปี 2573 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Greenhouse Gas Emission ภายในครึ่งหลังของศตวรรษนี้ก็คือหลังปี 2050 เป็นต้นไปปีคศนะครับ ถ้าเป็นพศน่าจะเป็นปีพศ 2593 โอ้โห ดูไกลมาก แต่จริงๆไม่ไกลนะ ใกล้มากเลย แค่ไม่กี่ปีเองนะครับ 30-40 ปีเอง ยังไม่ตายนะครับ ในยุคนั้นเรายังไม่ตาย เรายังอยู่ และข้อสุดท้ายข้อที่ 7 เพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อการกักเก็บก๊าซเรือนกระจก แบ่งเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติ 35% พื้นที่ป่าเศรษฐกิจ 15% และพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองและชนบท 5% อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ ก็เป็นทั้งหมดของข่าวในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ความรู้ได้อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แล้วก็จับตาดูกันต่อไปนะครับ ว่าแผนที่เราจะเตรียมไปเนี่ย นานาชาติเขาว่าไงกันบ้างนะครับ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังนะ ผมว่าเนื่องจากว่าทุกอย่างมันเข้มข้นขึ้นนะฮะ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวเราสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ